หากกงล้อชีวิตไม่มีอยู่จริงแล้วทำไมท่านเซียนถึงบอกอายุของข้าได้ โจถิงเบิกตากว้างเนื้อหาของบังสวรรค์ก็ยืนยันแล้วว่าเป็นความจริงการที่พวกเราไม่อาจจะรับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตมันก็มีแค่สองเหตุผลหนึ่งคือเราไม่ได้มีพรสวรรค์ในด้านนี้และไม่เหมาะที่จะบ่มเพาะตามวิธีโบราณอย่างที่สองคือเราไม่มีวิธีบ่มเพาะที่ถูกต้องจึงเป็นธรรมดาที่เราไม่อาจจะรับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตได้ โจถิงเงียบไปชั่วครู่และพูดต่อสำหรับที่ว่าเหตุผลแบบไหนนั้นบางทีคงมีแค่ท่านเซียนที่รู้ เฉาสยงนิ่งไปก่อนจะถามขึ้นมา พวกเราจะทำอะไรกันต่อ ส่งข่าวนี้กลับไปที่เมืองหลวงให้ซื่อเหรินหาคนมาทดสอบโจถิงคิดและพูดขึ้นมา กฎของการบ่มเพาะท่านเซียนไม่ได้บอกละเอียดนักเราได้แต่ค่อยๆตรวจสอบในเรื่องนี้ข้าเชื่อว่าตราบใดที่มีคนมากพอ มันต้องมีสักคนที่ทำสำเร็จตราบใดที่มีคนทำสำเร็จ มันก็พิสูจน์ได้ว่าวิธีการบ่มเพาะนี่มีอยู่จริง เฉาสยงพยักหน้างั้นผู้น้อยขอตัวก่อน โจถิงพูดขึ้นมา เจ้ารีบไปได้แล้วเรื่องนี้ห้ามล่าช้า ตอนแรกพวกเขามาเพื่อยืนยันเรื่องบังสวรรค์ว่าเป็นความจริงหรือไม่นี่คือโอกาสสำหรับพวกเขาหากพวกเขาไม่คว้ามันไว้โอกาสนี้ก็จะตกไปอยู่ในมือของศัตรู ได้เฉาสยงลุกขึ้นยืนทันที พระจันทร์เฉิดฉายพร้อมกับแสงจันทร์ที่ส่องประกายให้แสงสว่างกับเนินเขามันยากที่จะได้เห็นว่าดวงจันทร์ที่ขึ้นสูงในหมู่ดาวนั้นสว่างยิ่งกว่าอดีตตอนโลกนี้เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆการเปลี่ยนแปลงนี้เล็กน้อยจนแทบไม่มีใครรับรู้ได้ด้วยเวลาที่ผ่านพ้นไปกับการเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดๆสุดท้ายมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มที่นั่งขัดสมาธิอยู่ๆก็ลืมตาขึ้นบ่นพึมพำออกมา ข้ารับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิต เขาลุกขึ้นยืนและรีบออกจากห้องไปด้วยความตื่นเต้นข้ารับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตฮ่าฮ่ากงล้อชีวิตมีอยู่จริงท่านเซียนไม่ได้โกหกเรากงล้อชีวิตมีอยู่จริงๆค่ำคืนที่ควรจะเงียบสงบกลับเต็มไปด้วยเสียงตะโกนแห่งความตื่นเต้นทันทีที่เสียงตะโกนของชายหนุ่มคนนั้นสิ้นสุดลงห้องรอบๆต่างก็พากันแห่ออกมา เจ้ารับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตจริงๆหรือ น้องชายเจ้าแน่ใจนะว่าไม่ได้เข้าใจผิด เร็วเข้าบอกข้ามาว่ากงล้อชีวิตเป็นแบบไหน คำพูดที่เต็มไปด้วยความสงสัยคาดหวังและช็อกต่างก็ดังเข้ามาในหูของชายหนุ่ม ก่อนที่เขาจะรู้ตัวเขาก็โดนผู้คนจำนวนมากห้อมล้อมเอาไว้ ชายหนุ่มพูดขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นข้ามั่นใจว่ากงล้อชีวิตมีอยู่จริงข้ารับรู้ถึงมันได้ จากนั้นเขาก็อธิบายกงล้อชีวิตที่เขารับรู้ได้ออกมาให้ทุกคนได้ฟังวิธีที่พูดนั้นเหมือนไม่ได้โกหก นี่ผู้คนพากันตื่นเต้นและตะลึง ไม่นานโรงแรมนั้นก็อัดแน่นไปด้วยคนนับไม่ถ้วนที่ได้ยินข่าวนี้และพากันแห่กันมาไม่นานเรื่องนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองแม้แต่คนนอกเมืองจำนวนมากก็รับรู้ข่าวนี้ เมืองทะเลทรายกลับมาคึกคักอีกรอบ ถึงอย่างนั้นทุกคนก็ยังคงสงสัยในสิ่งที่ชายหนุ่มอธิบายพวกเขายังไม่เชื่อ ในตรอกแห่งหนึ่งโจถิงตื่นมาเพราะเสียงด้านนอกเขาใส่เสื้อผ้าและเดินออกมาจากบ้านเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ภายนอก หลังจากนั้นสักพักร่างของโจถิงก็โผล่มาที่หน้าโรงแรมยังไม่ทันได้เดินเข้าไปโจถิงก็ได้ยินเสียงของชายหนุ่มตะโกนขึ้นมา ข้าบอกไปหลายครั้งแล้วข้ารับรู้ได้ถึงกงล้อชีวิตจริงๆทำไมเจ้าถึงไม่เชื่อข้า ชายหนุ่มมีท่าทีสลดเขาเหมือนกับหมดหนทางเขาแค่อยากมีคนร่วมแบ่งปันความสุขแต่ผู้คนกลับไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด น้องชายโจถิงกดความตื่นเต้นที่มีและพูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มพวกเขาไม่เชื่อแต่ข้าเชื่อ ชายหนุ่มมองไปที่โจถิงด้วยสายตาตกตะลึง โจถิงมองไปยังชายหนุ่มและพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าจริงจังข้ารู้ว่ากงล้อชีวิตต้องมีอยู่จริงคนอื่นไม่อาจจะรับรู้ได้บางทีพวกเขาอาจจะไม่มีพรสวรรค์หรือไม่ก็เป็นเพราะวิธีบ่มเพาะแต่ข้าเชื่อว่ากงล้อชีวิตมีอยู่จริงไม่ใช่ภาพลวงตา เขารับรู้ได้ถึงพลังชีวิตแปลกๆจากตัวของชายหนุ่มมันคือพลังชีวิตที่ต่างจากปราณและจิตดังนั้นเขาจึงสรุปได้ว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ได้โกหก หลังจากที่คิดทบทวนดูแล้วโจถิงก็พูดขึ้นมาด้วยรอยยิ้มข้าเป็นตัวแทนของอาณาจักรโจข้าขอให้เจ้าเข้าร่วมกับราชวงศ์ข้าสงสัยว่าน้องชายจะเต็มใจหรือไม่ เมื่อได้ยินโจถิงบอกว่าเป็นคนของราชวงศ์คนอื่นรอบๆก็พากันได้สติ เขานี่เอง สัตว์ประหลาดเฒ่าที่อยู่มาถึง800ปี เขาคือผู้ก่อตั้งอาณาจักรโจ มีข่าวลือว่าเขาขึ้นไปถึงขอบเขตหลิงซวนแล้ว มีคนมากมายที่รู้เรื่องนี้พวกเขาเดาตัวตนของโจถิงได้จากคำพูดเพียงไม่กี่คำ โจถิงไม่ได้สนใจคำพูดของคนอื่นๆรอบตัวเขายังคงยิ้มออกมาและมองไปที่ชายหนุ่มเพื่อรอคำตอบ คนแรกที่รับรู้ถึงกงล้อชีวิตได้แน่นอนว่าจะต้องเป็นอัจฉริยะ โจถิงตื่นเต้นเป็นอย่างมากจนไม่สนใจสายตาคนรอบตัวที่มองมาที่เขาด้วยความประหลาดใจ